พ so so cool ี่ครับเานไปานชั้นนี้แลออกมาแล้วไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ไม่ค่อยขยันย่พี่เอยอะไรเอ่ยไม่ดนสานไรย่ อย่าเพียงนะเ,เอาเอาฉ<อ>ันจอดนะไ,<อ>ไม่สนิทเขายังไม่รองยิงหรอกนะไม้ประตูมันปิดไม่สนิทแล้วมันจะไม่หลันครับเร<อ>ื่องความปลอดภัยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวประตูมันมาท<อ>ับกระลิบ ใช้ตลอดนะคะค้เขจะดู้ไมค่อขึ้นอะคุนู้นคนี้ขึ้นมาประจำคาแฟดีนะจดีค่ะจะดีดูแลคนไข้เอใจจิตอยข้อยากกินอะไรก็จะอยกินอะไรดีถามหาเลยยาดีทดสอบง่ายเดี๋ยวคุณลงมาครับได้ใชุด้ชจิตคจิตลงมาชั้ห เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวเอาถไม่ก่อนอาาเราใส่ร wow ูปจวันี้